เชิญเชิญเปิดเพลงกับสุนทราภรณ์จะพาให้เพลงถึงยามนอนเหนื่อยอ่อนก็พรสุดเสีย
สวัสดีครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานธรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดิฉันนางเบญจมาภรณ์ ปฐมนุพงศ์ ศิษย์เก่าจากคณะศิลปศาสตร์ค่ะ
ครับยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมเอกนะครับนายมรกตพันธ์ศรีสวัสดิ์ศิษย์เก่าจากคณะรัฐศาสตร์ครับ
ค่ะ และในงานธรรมศาสตร์ในปีนี้นะคะ เราจัดขึ้นเป็นงานการกุศลเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่ง มอบแก่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี เพื่อสมทบทุนซื้ออุปกรณ์เครื่องฟอกไตค่ะ
นอกจากนี้นะครับเรายังมีความบันเทิงมอบให้กับท่านนะครับเป็นวงสุนทราภรณ์ที่จะมาขับกล่อมบทเพลงไพเราะนะครับให้พวกเราได้รับฟังแล้วก็ให้แขกผู้มีเกียรติได้ร่วมกันรีราชกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมอยากจะขอ นำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับผมขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ ลุกขึ้นยืนนะครับ เพื่อร่วมกันร้องเพลงพระราชนิพนธ์ยูงทอง พร้อมกันนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านธวัชชัยเสียงแจ้ว อธิบดีอัยการสำนักงานคดีศาลสูง ภาคแปด กล่าวเปิดงานค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ พี่ๆเพื่อนๆและน้องๆชาวธรรมศาสตร์ทุกท่าน กระผมในฐานะศิษย์เก่าธรรมศาสตร์คนหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี รู้สึก ตื้นตันใจที่ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ได้มาร่วมงานในวันนี้ เรามาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล สำหรับงานในวันนี้ ทุกท่านจะได้รับ การ ฟังเพลงจากวงสุนทราภรณ์ ซึ่ง นักร้องและนักดนตรีของวงสุนทราภรณ์ มีความเต็มใจที่จะมาช่วยเหลือ งานกุศลในครั้งนี้ด้วย ทุกท่าน คงจะทราบดีแล้วว่า ในปัจจุบันนี้ ผู้ป่วยเจ็บที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีมีจำนวนมาก แต่เครื่องมือทางการแพทย์ยังขาดแคลน ทำให้การรักษาผู้ป่วยเจ็บบางครั้ง ก็ไม่ได้รับการรักษาได้ทันท่วงที การสร้างกุศลด้วยการซื้อเครื่องมือทางการแพทย์นั้น ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านทั้งหลายที่มาในงานนี้ รวมทั้งรายได้ที่ได้มาจากการจำหน่ายบัตรก็ดี รายได้ที่จะได้จากการ จำหน่ายบัตรเชียร์ ผู้เข้าประกวดขวัญใจธรรมศาสตร์ในค่ำคืนนี้ ซึ่งคิดว่า พวกท่านทั้งหลายคงจะได้ช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่ง ในงานการกุศลครั้งนี้ ขอให้ทุกท่าน มีจิตใจเมตตา มีจิตใจบุญกุศล คงจะสนับสนุนงาน ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บัดนี้ได้เวลาพอสมควรแล้ว ผมขอ กล่าวเปิดงาน ขอให้ทุกท่าน ได้รับความสนุกสนาน และบันเทิงต่างๆ รวมทั้งได้ มีจิตใจ อิ่มบุญ อิ่มกุศล กลับไป ครับขอขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านธวัชชัยเสียงแจ้วมากนะคะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีภูวดลกระแสอินนายกสมาคมธรรมศาสตร์จังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อวันที่ห้าธันวาคมผมเข้าใจว่าหลายท่านคงได้ รับชม การเสด็จออกสีหบัญชร เป็นวันที่เรามีความสุขที่สุด ผมและคณะ ผู้กรรมการของศิษย์เก่าธรรมศาสตร์อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้มีความสุขเหมือนวันนั้นนะครับเราจัดงานวันนี้ ไม่ได้มีพิธีการอะไรมากมายครับเพียงแต่ว่าเราแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆนอกจากนั้นจะเป็นการเต้นรำกันอย่างเดียวนะครับเรามีรางวัลของขวัญ ต่างๆนะครับที่อยู่ข้างข้าง เวทีนี้ครับที่จะมอบให้แก่ทุกท่านผมเชื่อว่าอาจจะได้ติดไม้ติดมือกันไปทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ใช้ วันนี้ให้มีความสุขมากๆขอขอบคุณนะครับทุกท่านขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แหล่งศึกษาร่มเย็นเด่นริมสายชน เราทุกคนรักดุจหัวใจ ลูกยุงทองไว้เคียงโดมมุ่งประโลมน้อมใจรักธรรมจักรนบบูชาเทิดไว้ เหลืองแดงแสงธรรมศาสตร์วิไล ปกแผ่ไปในทุกทาง สัญลักษณ์ดีเด่นเห็นกระจ่างอย่าจืดจางรักร่วมทางกันไป
ผู้โชคดีท่านแรกนะครับหมายเลขสองครับโต๊ะหมายเลขสองหมายเลขหนึ่งสามครับ โอ้โห เดี๋ยวขอทราบชื่อหน่อยครับผู้รางวัล ปรากฏว่าผู้ได้รับโชคดีปีนี้นะครับคนแรกได้รางวัลใหญ่มากอาจารย์หน่วยสังทองครับ
เพลงนี้เพลงเราธรรมศาสตร์พวกเราเจ้าของคำร้องทำนองมันเรียกมาร้องพี่น้องให้มา มาเริ่มมารำทำเพลงละเลงประโลมชีวามาส่งภาษาใจว่าธรรมศาสตร์รักกัน
ธรรมศาสตร์รักกัน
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 ฟังเสียงเพลงเพราะใจมันร้องมันเราคิดถึงนครฟ้าเก่าที่ริมฝั่งเจ้าพระยา ตอนนั้นสุขนั้นเมื่อเราเป็นนักศึกษาใช้ไว้ชีวาสำราญเริงราทุกวันสำราญเริงราทุกวันเริงราทุกวันเริงราทุกวัน เพลงนี้เพลงเราธรรมศาสตร์พวกเราเจ้าของคำร้องทำนองมันเรียกมาร้องพี่น้องให้มา มาเริ่มมารำทำเพลงละเลงประโลมชีวามาส่งภาษาใจว่าธรรมศาสตร์รักกัน
ธรรมศาสตร์รักกัน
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 เดือนนี้พี่น้องที่ไปใจอ่อนโยนหายเสียดายใบอ่อนสอนง่ายที่ครูท่านให้ วิชาบัดนี้เรื่องนั้นจิตใจยังฝันเฟื่องฟ้าเป็นเดือนดาราฟ้าธรรมศาสตร์
ฟ้าธรรมศาสตร์สวยครันธรรมศาสตร์สวยครันธรรมศาสตร์สวยครัน เพลงนี้เพลงเราธรรมศาสตร์พวกเราเจ้าของคำร้องทำนองมันเรียกมาร้องพี่น้องให้มา มาเริ่มมารำทำเพลงละเลงประโลมชีวามาส่งภาษาใจว่าธรรมศาสตร์รักกัน
ธรรมศาสตร์รักกัน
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 สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราทนรัน โลกคือละครอย่าอาวรณ์เลยสุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร
เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจเริงรื่น เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ ไป ทำให้ใจ เริงรื่น
สุขกันเธอดี อย่ามัวรีรออย่าทำหน้าโง่ยิ้มให้พอใจชื่นชีพจะดำรงอยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไหลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมาเพลิดเพลินหรือ
โต๊ะที่เจ็ดครับ หมายเลขหกสิบหนึ่งครับ
นะคะหนึ่งร้อยคะแนน
เงินทุกบาททุกสตางค์ของขวัญใจ เราเอาไปให้เอาไปให้โรงพยาบาลทั้งนั้นนะครับวันนี้เครื่องมือฟอกไตของโรงพยาบาลเรายังขาดมากนะครับวันนี้ ตบมือให้แก่ผู้ที่เสียสละของเราทั้งเก้าท่านด้วยครับตบมือให้หน่อยครับ
ค่ะรักใครชอบใครก็ช่วยกันเชียร์นะคะถือว่าทำบุญด้วยกันนะคะ
ฟังแมมโบชัดชัดชัด เพลงพัมพาราเริงรม ใครมีความทุกข์ระทมปล่อยอารมณ์แล้วฟังเพลงสิทัน ฮาเฮฮาชัดชัดชัด แมมโบพาจิตเบิกบานพาบันเทิงเริงสำราญสนุกสนานจงคลายใจชื่นชม
อยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงเพลงนั้น บอกให้ฟังสักคำตัวฉันจะทำฉัน
มายังไงมาไงมาไงไปไงเนี่ย ไป
ครับได้รับแจ้งไฟไหม้วังใต้ครับได้รับแจ้งว่าไฟไหม้วังใต้ครับ
อ๋อ ดูดูเท้าใครไฟลุกมันบ้างดูเท้าใครหน่อยครับดูหน่อยครับดูหน่อยครับ ดูหน่อยครับ ฟลอร์นี้รับประกันได้ครับไม่ไหม้เพราะว่ามาจากคุณเพชรศรีลมศักดิ์ของเราครับตบมือให้แก่คุณเพชรหน่อยครับเจ้าของฟลอร์
แซมบ้าพารักสลักใจ
แซมบ้าพารักสลักใจ
เพลิดเพลินหรือไทยขวัญใจมองและยิ้มมา สองเราคลื่นเครงด้วยเพลงพา
สองเราคลื่นเพลงด้วยเพลงพา
ชีวิตชีวาแซมบ้าพาชื่อ
คลื่นเพลงด้วยเพลงแซมบ้า
คลื่นเพลงด้วยเพลงแซมบ้า
มาเถอะแก้วตาเรามาเต้นตามเสียงเพลง
ชิดชวนอย่ายนคลื่นเพลง
ชิดชวนยั่วยวนคลื่นเพลง
สื่อรักเราเองคือเพลงแซมบ้า เราลืมทุกข์สนุกรวมกันสนุกรวมกันให้มันลืมทุกข์
งาม แม่เทพธิดาอยู่ป่าปีงาม พี่มองเห็นเจ้าลำเผายิ่งงาม พี่นี่ว่าว่าเมื่อยามสบตา
ริมฝั่งน้ำรำพาละเมอครวน เคยชื่นชวนเมื่อหวนคำนึงไปจิตใจยังชื่นชู แสงเดือนส่องยังมองและจิตเพลอเธอยังอยู่ เคล้าคลอคู่ชื่นชูรู้สึกเหมือนเตือนใจจำ เธอกับฉัน ก่อนนั้นเคยชื่นชม ริมฝั่งน้ำสุขล้ำฉันจำได้อะไรจะเทียบทาน เคยเรียกเธอเสนอรักรำพัน เคยคู่กันไปฝันถึงเพลงชื่นคำคืนเคยได้ฟัง น้ำเต็มเปี่ยมก็เทียมรักสุดหวานฟ้าไหลหลัง น้ำเต็มฝั่งดุจดังรักที่หวังยังคงคอย เคยชื่นใจ ฝากไว้หัวใจลอย เฝ้าแต่คอยโอรักนั้นเลื่อนลอยยิ่งคอยยิ่งใจมอง
จากโรงพยาบาลครับ มาให้น้ำเกลือครับ ปีนี้มีคนแจ้งไว้นะฮะ ให้น้ำเกลือด่วน เอาไม่มีไม่มีขอบคุณมากขอบคุณมากตบมือหน่อยครับจากโรงพยาบาลครับ ยอดทั้งหมด ห้าหมื่นสองพัน เก้าร้อยสี่สิบ บาทครับตบมือหน่อยครับโอ้โห แต่ยิ่งกว่านั้นอีกครับไม่น่าเชื่อครับ เป็นตัวแทนจากสมาคมธรรมศาสตร์กรุงเทพครับมาวันนี้ขอเรียนเชิญครับคุณกำธรครับตัวแทนสมาคมธรรมศาสตร์จากกรุงเทพครับมาร่วมกับเรา คุณกำธรจะมอบส่วนที่เหลือให้ครบหนึ่งแสนบาทครับท่าน
ขอบขอบคุณครับ ผมมีความยินดีมากที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ เนื่องจากเป็นตัวแทนของสมาคมธรรมศาสตร์ที่กรุงเทพฮะ แล้วก็บังเอิญผมเป็นคนสุราษฎร์ เกิดที่บ้านดอน แล้วก็เรียนคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปีเข้าศึกษาในปี สองห้าหนึ่งศูนย์ฮะ แล้วก็มีความผูกพันกับธรรมศาสตร์มาตลอด จนกระทั่ง สมาคมส่งมาในวันนี้ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ได้ทำบุญทำกุศลด้วย สิ่งที่ท่านนายกสมาคม ท่านพลตำรวจตรีภูวดลกระแสอินได้ดำเนินงานในวันนี้ ผมมีความชื่นชอบมากและอยากจะให้จัด สิบธรรมศาสตร์ สิบธันวาคมเนี่ยทุกปีครับ ผมก็ยินดีจะมาร่วมด้วยครับ
ก่อนจากกันคือนั้นสองเรา แนบซบเราเคล้าคลอพอพรอดพิรมว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชมฉันกอดเราลมชื่นใจ
รักฉันสักคนสักคนสักคนได้ไหม ถ้าในหัวใจหัวใจคุณนั้นยังว่างขอจงตอบคำอย่าทำอย่าทำเมินมางอย่าทำเมินมางหรือแกล้งระคางคุณใจ หวังคุณผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียวเกื้อหนุน อย่าลืมนะคุณนะคุณว่าฉันรักใคร พบใครไม่เคยไม่เคยไม่เคยถูกใจ ไม่เคยถูกใจรักใครเหมือนคุณคนนี้
เอ่อคือสรุปว่านะคะคณะกรรมการธรรมศาสตร์นะคะด้วยความที่เขาเห็นความสามารถแล้วก็ความตั้งใจที่จะมาช่วยงานนะคะก็ทั้งสองคู่นี้จะได้ถ้วยรางวัลคนละคู่ละใบเลยนะคะโอเคนะคะ
คนละหนึ่ง คนละหนึ่งใบนะคะคนละหนึ่งใบนะคะ
ครับ
ค่ะท่านผู้อำนวยการพิชยาเมืองเนานะคะผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตห้าสุราษฎร์ธานีนะคะ
รางวัล ครับเดี๋ยวเราจับของขวัญรางวัลใหญ่สองรางวัลสามรางวัลเลยฮะ
ค่ะแล้วก็ เป็นรางวัลทีวีสีนะคะ รางวัลใหญ่นะคะของค่ำคืนนี้นะคะ
เลขเจ็ดตรงกลางครับห้าเจ็ดศูนย์ โชคดีครับโชคดีมากครับตบมือกับโชคดีครับโอ้โห
โอ้
โอ้โหโชคดีมากครับ ครับเราจะปิดท้ายด้วยรำวงร่วมกันอีกสักครั้งหนึ่งครับขอเชิญทุกท่านร่วมรำวงก่อนปิดท้ายกันนะครับ
ลมหนาวพัดพราวเหน็บหนาวชีวัน คนลุกคนลุกคนฉันและพี่หนาวจนสั่นสถานใจเอ่ยหนาวจนใจสั่นสถานใจเอ่ยหนาวยิ่งเอ่ยหนาวจนใจสั่นสถานใจเอ่ยหนาวยิ่งเอ่ยหนาวจนใจสั่นสถานใจเอ่ย
หนาวลม
ให้ห่มผ้า
หนาวฟ้า
ให้ผิงไฟ
หนาวผู้หญิง
ก็ให้อิงกับผู้ใหญ่
หนาวผู้หญิง
ก็ให้อิงกับผู้ใหญ่
แต่พี่หนาวใจนี่น้องเอ๋ย
พี่หนาวใจจะทำอย่างไรนะน้องเอ๋ยพี่หนาวใจจะทำอย่างไรนะน้องเอ๋ย
ถ้าแม่เนื้ออุ่นละแม่งามละมุลเจ้ารำกับพี่ถึงจะหนาวกว่านี้
จะถึงจะหนาวกว่านี้
ไอ้ตัวอกพี่ก็คงอุ่นเอ๋ย
ให้ตัวอกพี่ก็คงอุ่นเอ๋ยแสนอุ่นเอ๋ยอกอบอุ่นจริงนะแม่สามเชยแสนอุ่นเอ๋ยอกอบอุ่นจริงนะแม่สามเชยลมหนาวพัดพราวเหน็บหนาวชีวัน คนลุกคนลุกคนฉันและพี่หนาวจนสั่นสถานใจเอ่ยหนาวจนใจสั่นสถานใจเอ่ยหนาวยิ่งเอ่ยหนาวจนใจสั่นสถานใจเอ่ยหนาวยิ่งเอ่ยหนาวจนใจสั่นสถานใจเอ่ย
หนาวลม
ให้ห่มผ้า
หนาวฟ้า
ให้ผิงไฟ
หนาวผู้หญิง
ก็ให้อิงกับผู้ใหญ่
หนาวผู้หญิง
ก็ให้อิงกับผู้ใหญ่
แต่พี่หนาวใจนี่น้องเอ๋ย
พี่หนาวใจจะทำอย่างไรนะน้องเอ๋ยพี่หนาวใจจะทำอย่างไรนะน้องเอ๋ย
ถ้าแม่เนื้ออุ่นและแม่งามและมุลเจ้ารำกับพี่ถึงจะหนาวกว่านี้
จะถึงจะหนาวกว่านี้
ไอ้ตัวอกพี่ก็คงอุ่นเอ๋ย
ให้ตัวอกพี่ก็คงอุ่นเอ๋ยแสนอุ่นเอ๋ยอกอบอุ่นจริงนะแม่สามเชยแสนอุ่นเอ๋ยอกอบอุ่นจริงนะแม่สามเชยลูกขึ้นสายกระซัด พายงัดฉันกลัวเรือลมพายเรือทวนลมฉันกลัวเรือลมพายงัดพายงัด เกิดมาฉันยังไม่เคยรักหวั่นใจนักกลัวรักจะมาเจอเทวดาดลใจให้มาเจอเทวดาดลใจให้มาเจอฉันรักเธอฉันยังไม่บอกใคร
อ๋อฉันรักใครฉันยอมไม่บอกเธอ
ลูกคลื่นกระสายกระซัด พายงัดฉันกลัวเรือลมพายเรือทวนลมและฉันกลัวเรือลมพายงัดพายงัด เกิดมาฉันยังไม่เคยรักหวั่นใจนักกลั รักจะมาเจอเทวดาดลใจให้มาเจอเทวดาดลใจให้มาเจอฉันรักเธอฉันยังไม่บอกใคร
ฉันรักใครฉันก็ไม่บอกเธอ
เดือนดาราเด่นบนฟ้าละดานั้นผ่องเด่นบนฟ้าหน้ามองเชิญมาจองผู้รักเสียใหม่เชิญมาจองผู้รักเสียใหม่
กอดอกอะไรรำพึง
แหมคิดถึงอะไรรำพัน
จำได้ไฟฝันแสงจันทร์ส่องลา เดือนก็ง่ายลมพระพายพัดมา ชุ่มชื่นอุราฉันอยากจะหาคู่รักฉันอยากจะหาคู่รัก เดือนดาราเด่นบนฟ้าดารานั้นผ่องเด่นบนฟ้าหน้ามอง
เชิญมาจองผู้รักเสียใหม่เชิญมาจองผู้รักเสียใหม่
กอดอกอะไรรำพึง
แหมคิดถึงอะไรรำพัน
จำได้ไฟฝันแสงจันทร์ส่องลา เดือนก็ง่ายลมพระพายพัดมา ชุ่มชื่นอุราฉันอยากจะหาคู่รักฉันอยากจะหาคู่รัก
ใจย้อยห้อยระยะลมพัดมาสลาลมปลิวพ่อพยุงเอ้ยเอ้ยสูงเร็ว
แม่พยูนเอ้ยสูงเร็ว
เอ้ยเป็นทิวมาสองคนละมาเดินชมสวนเด็ดลำดวนกระดังงาดอกอะไรเอ้ยเอ้ยพี่ขา
ดอกอะไรเอ้ยเอ้ยน้องจ๋า
เอ้ย
หอมชื่นใจ
สายย้อยห้อยระยะ
ลมพัดมา
สลาลมปลิวพ่อพยุงเอ้ยเอ้ยสูงเร็ว
แม่พยูนเอ้ยสูงเร็ว
เอ้ยเป็นทิวมาสองคนละมาเดินชมสวนเก็บลำดวนกระดังงาดอกอะไรเอ้ยเอ้ยพี่ขา
ดอกอะไรเอ้ยน้องจ๋า
เอ้ย
หอมชื่นใจ
สายน้ำจะตัดไม่ขาดสายสว่างตัดขาดอย่างไร ตัดบัวก็ยังเหลือใยตัดน้ำใจไม่มีเมตตาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วนึกถึงวันและเวลาข้างหน้าเชิญเธอเชิญเธอเข้ามา
เชิญเธอเชิญเธอเข้ามา
รำวงดีกว่าร่าเริงหรือไทยสายน้ำจะตัดไม่ขาดสายสว่างตัดขาดอย่างไร ตัดบัวก็ยังเหลือใยตัดน้ำใจไม่มีเมตตาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วนึกถึงวันและเวลาข้างหน้าเชิญเธอเชิญเธอเข้ามา
เชิญเธอเชิญเธอเข้ามา
รำวงดีกว่าร่าเริงหรือไทยกาเอ้ยกาบินมาแต่ไวไว
มาจับต้นโพ
โผล่มาต้นไทร
มาจับต้นโพ
โผล่มาต้นไทร
แต่ไวไวสิแม่นกกา
อาจับ
ปูดำและขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล โอ ละเฮ โอ ละเฮ
เจ้าน้องนอนเป
นอนเสียก็เถอะนะ
เจ้าน้องนอนเป
นอนเสียก็เถอะนะ
ไปรำวง
เดี๋ยวพี่ก็มา
จะไปรำวง
เดี๋ยวพี่ก็มา
ซื้อตุ๊กตามาฝากน้องเอ๋
ซื้อตุ๊กตาไปฝากน้องเอ๋ยกาเอ๋ยกาบินมาแต่ไวไว
มาจับต้นโพ
โผมาต้นไทร
มาจับต้นโพ
โผมาต้นไทร
แต่ไวไวที่แม่นกกา
จับปูดำและขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล โอ ละเฮ โอ ละเฮ
เจ้าน้องนอนเป
นอนเสียก็เถอะนะ
เจ้าน้องนอนเป
นอนเสียก็เถอะนะ
จะไปรำวง
เดี๋ยวพี่ก็มา
จะไปรำวง
เดี๋ยวพี่ก็มา
ซื้อตุ๊กตามาฝากน้องเอ๋
ซื้อตุ๊กตาไปฝากน้องเอ๋ยขายรักแม่เอ๋ยขายเลยมานี่ เสียงใครมาร้องขายรักเสียงใครมาร้องขายรักสองมือก็ควักไว้มาทางนี้
คนหน้าเท่าไหร่
ห้าช่างหกช่าง
คนหลังเท่าไหร่
เจ็ดช่างแปดช่าง ไม่ได้หรอกพี่ราคาแค่นี้ก็มีถมไปราคาแค่นี้ก็มีถมไปขายรักแม่เอ๋ยขายเลยมานี่ เสียงใครมารองขายรักเสียงใครมารองขายรักสองมือก็ควักไว้มาทางนี้
คนหน้าเท่าไหร่
ห้าช่างหกช่าง
คนหลังเท่าไหร่
เจ็ดช่างแปดช่าง
พอบ้างได้ไหม
ไม่ได้หรอกพี่ราคาแค่นี้ก็ดีถมไปราคาแค่นี้ก็ดีถมไป